มาต่อกันที่เรื่องการจัดระเบียบผู้ค้าหาบเร่แผงลอยในกทมนะคะล่าสุดก็เป็นพื้นที่เมเจอร์รัชโยธินค่ะเบื้องต้นห้ามผู้ค้าขายของในเวลากลางวันเด็ดขาด นายวัลลภ สุวรรณดีประธานที่ปรึกษาผู้ว่ากทมร่วมกับพลตำรวจตรีวิชัย สังข์ประไพที่ปรึกษาผู้ว่ากทมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมจัดระเบียบผู้ค้าหาบเร่แผงลอยบริเวณข้างโรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธินถนนพหลโยธินโดยมีกลุ่มผู้ค้าบริเวณดังกล่าวจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนเข้าร่วมรับฟังแล้วก็ร่วมหาแนวทางแก้ปัญหาค่ะซึ่งนายวัลลภระบุสาเหตุที่ต้องจัดระเบียบเนื่องจากบริเวณดังกล่าวไม่ใช่จุดผ่อนผันและมีประชาชนร้องเรียนเกี่ยวกับความไม่สะดวกในการสัญจรและอันตรายที่อาจเกิดบนทางเท้าเข้ามาเป็นจำนวนมากเพราะว่าเป็นจุดรวมคนเดินทางเข้าออกเมือง ด้านพลตำรวจตรีวิชัยยืนยันกทมยังอนุญาตให้หาบเร่แผงลอยขายต่อไปได้ค่ะแต่ว่าต้องคืนทางเท้าให้ประชาชนและเข้ามาอยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์ส่วนกรณีมีการร้องเรียนผู้ค้าถูกเรียกเก็บเงินหัวคิวเจ้าหน้าที่มีรายชื่อแล้วอยู่ระหว่างเตรียมส่งดำเนินคดีล่าสุดมีที่ประชุมนะคะก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าห้ามผู้ค้าขายของในช่วงกลางวันเด็ดขาดแต่สามารถขายได้ในช่วงกลางคืนตามกรอบเวลาที่กำหนดพร้อมจัดสถานที่สำรองให้ผู้ค้าไปใช้ที่ตลาดมีนบุรีและจตุจักรค่ะ